สวัสดีครับนี่เจอกันรอบเที่ยง กับ กินกาแฟ และต้นผัก อังกนาฟาร์มที่ ในเมืองภูเก็ตนะครับใกล้ๆบขสภูเก็ต นี่คือเส้นทางในหมู่บ้านนี่ครับนี่หมู่บ้าน สามารถที่จะสร้างรายได้ได้จาก การเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ซึ่งเจ้าของบ้านในอดีตเนี่ยก็เป็นไกด์ จีน มีความรู้ความสามารถแต่ด้วยวิกฤต ของนักท่องเที่ยว นี่คือสภาพดินที่ เอามา ใช้แล้วก็ได้เก็บไว้เพื่อที่จะมีโอกาสได้ใช้ในเวลาต่อไปนี่ครับ นี่คือดิน หลายเดือนนะครับผมรู้จักกับ การทำ ผักต้นงอนของ เจ้าของบ้านหรือว่าคุณถาวร รักแก้วแล้วนี่ ดูมะนาวนะครับสวยดกด้วยอยู่ในกระถาง ทำง่ายๆนี่คือเกษตรพอเพียง กับพื้นที่ว่างในบ้าน เดี๋ยวเราดูรอบๆบริเวณบ้านแล้วเราไปดูกันว่า การทำฟาร์มของคุณถาวรเนี่ยเป็นยังไงเจ้าของบ้านอยู่พอดีสวัสดีครับคุณถาวร เดี๋ยวผมขอชมบริเวณบ้านก่อนให้คุณถาวรได้ เตรียมการก่อนนะครับผมจะพาท่าน ดูบริเวณบ้าน นี่คือตาลตะวันใช่ไหม หรือว่าผักบุ้ง
ทานตะวัน
ตาลตะวันนี่ครับ
ทานตะวันโต๊ะเหมียวผักบุ้ง
ตาลตะวัน อะไรนะโตเมียว
โต๊ะเหมียว
อันนี้คือโตเมียวใช่ไหมชั้นล่างนี้
อ่า
โตเมียว โตเมียวนี่คือทำมาจากวัตถุดิบคือ
ถั่วลันเตา
เมล็ดถั่วลันเตานี่ครับเมล็ดถั่วลันเตานี่ครับเรียกโตเมียว ให้วิตามินเอสูงใช่ไหมผักสดพวกนี้ ผักต้นอ่อน นี่ครับทำง่ายๆเห็นไหมครับนี่ใช้เหล็ก แล้วก็กันน็อตนี่ครับต้นทุนลงทุนก็ไม่มากไม่มาย นี่คือ กองดิน สั่งมาสำรองไว้เยอะแยะนะครับดินไว้สำหรับ ก็เรียกยังไงนะปลูกไอ้ผักต้นงอนใช่ไหม
ครับ
ใช้เวลากี่วันในต่อหนึ่งถาดต่อหนึ่งครั้งในการปลูก
7 วัน
7 วันนะครับ7 วันขายได้ เฉลี่ยตกประมาณกิโลละเท่าไหร่ได้
ตอนนี้ ขายอยู่ที่ประมาณ150ถึง200 บาท
ต่อ1 กิโลนะครับตกขีดหนึ่งก็ประมาณ15 ถึง 20 บาทแล้วแต่ชนิดของผักนี่คืออุปกรณ์นี่ครับ นี่อุปกรณ์ผมให้ท่านดูอุปกรณ์ในการ ใช้ อันนี้กว้างยาวเท่าไหร่นี่
กว้าง 30 เซนยาว 60 เซน
กว้าง30ยาว60นะครับนี่ บางๆแบบเนี้ย
ตาดก้อนทั่วไป
นี่ครับมีขายทั่วไปในท้องตลาดนี่ครับ นี่ครับก็เรียกตาดอะไรนี่
ตาดเพาะ
ตาดเปาะนะครับตาดเปาะสามารถที่จะไปหาซื้อได้นะครับนี่ หนึ่งถาดก็กินได้ผมว่าถ้าเกิดว่าคนมีความรู้หรือว่าสนใจเนี่ยสามารถที่จะ ซื้อมาสัก 4-5 ถาดแล้วก็ปลูก 3-4 ชนิดเนี่ยกินได้ ทั้งเดือนเพราะว่าสลับปลูกกันได้ดินเราก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้นี่ครับ แล้วดินที่เอามานี่ต้องผสมอะไรบ้างคุณตะวัน
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องใช้ได้เลย
จะได้เลย
แล้วมีอะไรนี่กาแฟผมยังไม่ได้กินเลยครับชงกาแฟตั้งไว้เมื่อกี้
กินกาแฟก่อน
นี่คือหน้าตาของเจ้าของบ้านหน้าตาหล่อเหลาออกกำลังกายทุกวัน นี่คือผักที่พร้อมส่งนะครับนี่ผักที่พร้อมส่ง อันนี้ก็เรียกกันต้นอะไรนะ
อันนี้โต๊ะเหมียวครับ
โตเมียวนี่ครับโตเมียว
โต๊ะเหมียวผัดน้ำมันหอยนี่อร่อยมาก
นะครับ ผัดน้ำมันหอยนะวิตามินเอสูงผักนี่
ครับ อันนี้คือ
แล้ว
ทานตะวัน
ทานตะวันนะครับ
นะครับ
นี่ออเดอร์หมดแล้วนะครับนี่ที่ตั้งอยู่เนี่ยนี่ออเดอร์ทั้งหมดแล้วครับนี่คือ
ผักสดนะครับพร้อมส่งถึงบ้าน
นี่โตพร้อมส่งนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับเดี๋ยวได้พูดคุยกันต่อ
093
093
629
629
1698
1698นะครับคุณ
อันนี้ก็ผักบุ้ง
ผักบุ้งนั้นอายุกี่วันนะครับนั้นกำลัง
อันนี้ผักบุ้งต้นอ่อนครับอันนี้7 วัน
7 วันพร้อมนะครับพร้อมที่จะออกสู่ตลาด
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มแกะเม็ดก็ออก7-8
นี่ครับ
วันก็ขายได้ครับ
7 ถึง 10 วัน ขายได้นี่ครับ
ครับ
นี่คือพื้นที่สะอาดนะครับแล้วก็ใช้ถ้าผมสังเกตดูก็มีการฆ่าเชื้อแล้วก็ใช้ ผลิตภัณฑ์ ที่ช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์แล้วก็ให้ผลผลิตได้ มากกว่าปกติหรือว่าอาจจะพูดง่ายๆก็คือ ก็เรียกโลหะหนักน้อยกว่าปกติเพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่ ได้รับคุณภาพแล้วก็ผลิตภัณฑ์ ที่ ได้รับการยอมรับนะครับนี่ มีการฆ่าเชื้อพร้อมนะครับนี่ผมเห็นแล้วนี่ผมรู้จักเปอร์ซูเนี่ยมีการฆ่าเชื้อ อุปกรณ์ นะครับนี่ ง่ายๆนะครับดูลงทุนไม่กี่บาทนี่ชั้นนี้ทั้งหมดนี่ลงทุนเท่าไหร่ครับเนี่ยบริเวณชั้นนี้ สูงประมาณ160
150
150 ยาว
ชั้นนี้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ1,700 1,700 ถึง 1,800 บาท
นี่ต้นทุนไม่ครับ
เฉพาะชั้น ครับ
ต้นทุนไม่เกิน 2,000 บาทนะครับดูความสูง160
ครับ150
สูง150ยาว
ยาว3 เมตร
ครับสูง150ยาว3 เมตรกว้างประมาณ60ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กว้าง60นี่ลงทุนไม่เกิน 2,000 บาท พอได้กี่ตาดทั้งหมดนี่ ต่อชั้น
เพราะได้9 ถาดทั้งหมด
ชั้นละ9 ตาด
ครับ
9 4 3 6 36 ตาดนี่ถ้าท่านทำ2ชั้นเนี่ยกินได้ทั้ง ครอบครัว5 คนผมว่าอยู่ได้เลยนะครับนี่
ครับ
ทั้งเดือนอยู่ได้สลับกันไปสลับกันปลูกสลับกันปลูกเนี่ย
ครับ
แล้วก็สามารถสร้างรายได้กับครอบครัวได้ด้วยนี่ครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่มาใช้คุณภาพหมดเลยนะครับได้รับการรับรองอันนี้เรารู้จักกันอยู่ในชื่อของ นิวทริเพลน ช่วยของ นิวทริเพลน ก็คือช่วยของสารบำรุงดินใช่ไหม
ใช่ครับ บำรุงดินบำรุงต้น
นี่ครับ
นะครับ
บำรุงดินบำรุงต้นนะครับแล้วก็ใช้แบบ ถ้าพูดให้ก็คือ เป็นออร์แกนิก
ครับ
ออร์แกนิกที่ ใช้ ไม่มี โลหะหนัก เพราะเหมือนนิวซีแลนด์ที่เรารู้จักเนี่ยก็ได้รับการรับรอง ว่าปลอดภัย ไม่มีโลหะหนักแล้วไม่มีสาร4ชนิดที่ ก็ไม่สามารถเอาออกจากประเทศไทยได้อยู่นะครับนี่อันนี้มีการรับรอง นี่นะครับ อังคณาความ ผม มาในนามของการกินกาแฟเลต้นผักกับอังคณาความ เรานั่งคุยกันสัก4-5 นาทีนะครับก่อนที่จะ ยกเลิกกันอะไรนี่ กาแฟก็ใช้กาแฟอย่างดีนะครับนี่ กาแฟอย่างดีเลย นี่ครับ ผมถามความรู้สึกคุณตาวรหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างคิดยังไงที่ใช้ วิกฤตเนี่ยเป็นโอกาสในการที่จะ ฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้กับวิกฤตโควิดที่เจอมาเกือบปี ให้ก็คิดกับผู้ฟังหน่อยครับ
อ๋อก็จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าจำเป็นว่าจะต้องมาปลูกผักอย่างเดียวนะครับอะไรก็ได้ที่มันสามารถสร้างรายได้เราได้นะครับแน่นอนนะครับในเมื่อรายได้หลักของเราที่มาจากการท่องเที่ยวเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะในภูเก็ตแล้วเนี่ยเมื่อการท่องเที่ยวมันหายไปเนี่ยแต่เราต้องไม่ลืมว่า กิจกรรมเนี่ยการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันยังต้องดำเนินการต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกิจกรรมประจำวันเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาสร้างเป็นโอกาสสร้างเป็นรายได้เข้าครอบครัวได้นะครับผมก็เลยศึกษาในเรื่องของการปลูกผักต้นอ่อนซึ่งเราใช้พื้นที่น้อยใช้พื้นที่หน้าบ้านนะครับปลูกเล็กๆแล้วค่อยๆขยายนะครับตลาดก็หาได้ไม่ยากนะครับเพราะปกติเนี่ยผู้คนก็ทานผักกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผักของเราเนี่ยมันจะเป็นผักที่ปลอดสารพิษนะครับปลอดสารพิษเลยเราไม่ได้ใช้ในเรื่องของ ยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆนะครับยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนี้เราไม่ต้องใช้เลยเราก็อาจจะใช้บ้างมีในเรื่องของ การใช้ฮอร์โมนพืชนะครับซึ่งฮอร์โมนพืชเนี่ยเราก็ใช้ ผลิตภัณฑ์ที่ เป็นออร์แกนิกเหมือนกันนะครับก็แล้วก็คนที่เราไปนำเสนอผักเนี่ยนะครับคนที่เราไปขายผักเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรู้จักกันนะ ก็ในเรื่องของการขายก็ไม่มีปัญหานะครับมีหลายคนเนี่ย inbox มาถามว่าแล้วจะขายยังไงขายที่ไหนผมก็บอกว่าเราก็ขายคนรู้จักนี่แหละนะครับขายคนรู้จักนะครับแล้วเดี๋ยวเราปลูกให้ดีปลูกให้สวยนะครับทำให้สะอาดนะครับเหมือนทำเหมือนกับเรากินเองอะครับ แล้วเราก็ไปส่งให้เขา ปัจจุบันนี้ก็ รายได้ก็ถือว่า พอไปได้นะครับพออยู่ได้นะครับโดยเฉลี่ยตอนนี้ขายได้อยู่วันหนึ่ง800 ถึง 1,000 บาท ครับต่อวัน นะครับก็ถือว่าเป็นรายได้ที่พอที่จะประคับประคองตัวเองได้ในช่วงภาวะ โควิดนะครับช่วงนี้แล้วก็ ต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ ที่จะเข้ามาในครอบครัว ก็ยังไงแล้วก็ลองฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่ก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับ อาจจะศึกษาใน YouTube ก็ได้นะครับ เริ่มทำ ทีละเล็กทีละน้อย เท่าที่เราไหวในเรื่องของการลงทุนไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะ ถ้าเราเริ่มต้นที่น้อยๆแล้วเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้เนี่ยเราค่อยต่อยอดแล้วก็ค่อยเพิ่มเติมเอานะครับ ก็ยังไงก็ขอให้สนุกกับการได้ลงมือทำนะครับขอบคุณครับ
ครับนี่คือนัก
ครับ
ก็เรียกว่าอะไรนะจงเป็นนักลงมือทำ
จงเป็นนักลงมือทำ
คือวลีของคุณถาวรแก้วสามารถ inbox ก็มาได้นะครับหรือว่า ถ้า เห็นใจหรือว่าเข้าใจคนทำงาน ก็สามารถที่จะแชร์ไลค์หรือว่าแจ้ง inbox ส่วนตัวมาได้ นี่ครับนี่คือวิถีชีวิตกับการปรับเปลี่ยนรูปแบบ ไม่ใช่เราอยู่ไม่ได้เราอยู่ได้กับทุกสภาวะอยู่ที่ว่าเราจะอยู่อย่างไรแล้วก็วิธีคิดแบบไหนนะครับ มันอยู่ที่วิธีคิดแล้วก็จงเป็นนักลงมือทำวลีคุณถาวรรักแก้วนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ อังกนาฟาร์ม กินกาแฟแลผักต้นอ่อนสวัสดีครับ